สวัสดีค่ะ ชื่อมาลัยเจริญวานิช วันนี้จะมาถักเปด้วยห่วงผ้ายืดค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการถักเปด้วยห่วงผ้ายืด หนึ่ง ก็จะมีห่วงผ้ายืดนะคะ สอง จะเป็นถุงปลอกแขนนะคะ ปลอกแขนนะคะ ขั้นตอนในการทำถักเปนะคะ มันจะมีสี่ สี่เส้น ทั้งหมดแปดเส้น สี่ หก แปดเส้น กับสี่เส้น เอาสี่เส้นมาผูกกันนะคะ เอาสี่เส้นมาผูก ผูกแบบนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป เราก็จะแบ่งจากแปดเป็นสี่นะคะ เป็นสี่เส้นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะห่วงแรก เราจะใช้แปดนะคะ สอง สี่ หก แปด เอาแปดสวมเข้าไป ในสี่ สี่อันแรกนะคะ เสร็จแล้ว เอาสี่ที่เหลือมาสอด เข้า ใน ในห่วง ในห่วงที่เราทำแปดไปแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำหัวจุก หัวจุกอีกหนึ่งหัวนะคะ ก็เอามาสี่เส้น สวม สี่เส้นสวมเข้าไปนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะเอาอีกสี่เส้นนะคะ มาแปะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราเอาอีกสี่เส้น สี่เส้นมาผูก ก็จะเป็นหัวจุก อีกหนึ่งหัวจุกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทุก ทุกแถวก็ทำไปแบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมด ห่วงตรงนี้เราจะทำทั้งหมด สิบถึงสิบเอ็ด ห่วงนะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆ จะมีแปด มีสี่ มีสี่ แล้วก็มีสี่นะคะ จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ พอเราทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอสิบได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ จะ จะมีแปดห่วงนะคะ แปดห่วง แปดห่วง เราก็จะทำแปดอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ ทำแปดอีกเที่ยวหนึ่ง พอทำแปดเที่ยวหนึ่งเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ทำไปแล้วนะคะ ก็มาทำสี่ วิธีการทำก็คือเอานี้มาคล้อง สี่นะคะ คล้อง คล้องเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ห่วงตรงนี้ เอาสี่คล้อง ทำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คล้องไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เอาสี่ใส่ แล้วก็คล้องค่ะ เอาสี่มาคล้องไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วตรง ตรงอันแรกเนี่ยนะคะ เราจะทำห่วงแหละ จะผูก ผูกเงื่อน ก็ทำอย่างนี้นะคะ ผูกเงื่อน ก็อย่างนี้นะคะ ก็คือหนึ่งปุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทำต่อไปค่ะ ก็เอาสี่คล้อง เอาสี่สอด เอาสี่คล้อง เอาสี่สอด ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ พอเราจับหูตรงนี้ผูกได้กันครบหมดทุกหูแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเก็บด้านข้างอะค่ะ วิธีการเก็บด้านข้างนะคะ ก็ สอดอย่างนี้นะคะ สอดแบบนี้นะคะ เก็บด้านข้าง สอดแบบนี้นะคะ เก็บด้านข้างไปเรื่อยๆค่ะ เก็บด้านข้างไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มไปอีกหนึ่งหูนะคะ เพิ่มไปอีกหนึ่งหูโดยเอาสี่เส้นมาคล้อง คล้องผูก อย่างนี้นะคะ หนึ่งหู อ่า นี่เราทำต่อนะคะ เก็บ เก็บด้านข้าง แล้วก็สอดไปอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ อ่า เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ พอเราได้หูแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาห่วงอีกสี่ห่วงมาผูกกันนะคะ ผูกทำหูเพื่อจะคล้องกับห่วง วิธีการทำม้วน ม้วนเพื่อที่จะคล้อง คล้องห่วงเปนะคะ ก็เอาปลอกแขนมานะคะ อันนึงตัดครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำได้ตรงนี้ทั้งหมด มีทั้งหมด ยี่สิบ เส้น ประมาณ ยี่สิบ เส้นนะคะ แล้วเราก็ม้วน ม้วน ม้วนเข้าไปอย่างนี้นะคะ ม้วน ม้วนเข้าไปอย่างนี้ค่ะ ม้วน ม้วน ม้วนเข้าไป ม้วนเข้าไปหลายๆรอบนะคะ ทำหลายๆรอบ อย่างนี้นะคะ ม้วนเข้าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่ามันจะแน่น ม้วนให้แน่นนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ม้วนไปให้มันแน่นนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาหยิบมาสองเส้นนะคะ มาผูกอย่างนี้นะคะ หยิบสองเส้นมาผูกกันอย่างนี้นะคะ ผูกคล้องนะคะ ทำใกล้ๆกันชิดๆกันนะคะ ทำให้มันเบียดเบียดกันนะคะ ประมาณทั้งหมดสิบเส้น อ่า วิธีการทำห่วงนะคะ เอาสี่เส้นนี้มาสวม แถวที่สองนะคะ มาสวม เสร็จแล้วเอาสองเส้นนี้มาสอดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปเอาหลักแรกมา เอาหลักแรกมา สวม เสร็จแล้วเอาแถวที่สาม มาสอด นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาห่วงต่อไป มาสวม แล้วก็เอาสอง เอาห่วงต่อไปไล่มาทีละทีละแถวละแถวนะคะ วิธีจบนะคะ
เอาสองเส้น
เอาสองเส้นมาผูก
มาคล้องผูก
มาผูกนะคะ แล้วก็สอด
พันพันไปก่อน เออพันลงไปก่อนอ่าแล้วก็มาแยกผูก
แล้วก็มาแยกผูก ค่ะ ก็เปที่เราทำกันมาแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ รูปร่างจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะรับน้ำหนักได้ประมาณ เจ็ดสิบโล แปดสิบโลนะคะ หรือถึงร้อยโลนะคะ อยู่ที่ความหนาของผ้าผ้ายืดนะคะ ค่ะ ทีนี้ เอ่อ วัสดุอุปกรณ์ ของเราซื้อมาจาก เอ่อ อยู่ที่สมุทรปราการนะคะ ประมาณที่ปู่เจ้าอะค่ะ ต้นทุนก็ทำแล้วก็จะตกประมาณ อันนี้ก็ประมาณ แปดสิบ บาทนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะต้องการ ใหญ่เล็กขนาดไหนนะคะ ถ้าต้องการใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มห่วงขึ้นมาอีกนะคะ ส่วนราคาจำหน่ายก็จำหน่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต่อผืนนะคะ
เกิดเป็นคนไทยเรามีภาระร่วมกัน จะต้องขยันรวมพลังเพื่อชาติไทย กระทรวงแรงงานมุ่งมั่นตั้งใจ ให้แรงงานไทยก้าวไกลเป็นสากล